ไคพีเอซานาซูรุอาตาเมมซับซากไรบาคารานกะอานุโรดาเคอพายาเคนาลาโกซับซากไรบาคาเรมออราเบลาไอคานาดาบาเอ็มทากาคาร่าอากาโอซานาดาราไบกาวิดีโยมิซานาคาเรมสวัสดีครับทุกคนผมชื่อคาแม็กยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่จะพาคุณไปชมรถและมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด วันนี้เราจะมาเจาะลึกกับ สองพันยี่สิบหก Honda Gold Wing ที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ล่าสุดในหลายด้าน เรื่องแรกที่ต้องพูดถึงคือขุมพลัง บล็อกเครื่องยนต์แบบ หก ลูกสูบวางแบน Flat Six ความจุ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ให้กำลังสูงสุดราว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าและแรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ฟุต หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ที่รอบ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีออกแบบให้มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อนถึง สิบสาม ปอนด์ สำหรับรุ่น ดี ซี ที ลดได้ถึง แปด ปอนด์ ฝาสูบยูนิแคมและปลอกกระบอกสูบอลูมิเนียมน้ำหนักเบาช่วยให้เครื่องยนต์เย็นขึ้นและทำงานราบเรียบมากยิ่งขึ้น ชุดเกียร์เป็นตัวเลือกระหว่างเกียร์ธรรมดา หก จังหวะที่มีเกียร์ช่วยถอยหลังแบบไฟฟ้า กับเกียร์อัตโนมัติแบบ เจ็ด สปีด ดี ซี ที ที่มีฟังก์ชัน Walking Mode สำหรับถอยหลังช้าๆสะดวกมาก ตัวถังคืออีกจุดเด่นโครงเฟรมอลูมิเนียมแบบ ดี เอ Cast Twin Spar ทำให้ตัวรถเบาลงถึง เก้าสิบ ปอนด์จากรุ่นก่อนระบบกันสะเทือนหน้าคือ Double Wishbone และด้านหลังเป็น Pro Link พร้อมโช้คโชวปรับ preload ได้ไฟฟ้าเพื่อรองรับการบรรทุกหนักหรือคู่ซ้อน เบรกหน้าคู่แบบ Radially Mount หก ลูกสูบและเบรกหลัง สาม ลูกสูบพร้อมระบบ เอ บี เอส ผสาน Combined Braking ให้การหยุดที่มั่นคงและยังมี Hill Start Assist เพื่อช่วยออกตัวบนทางลาดชันด้วย Honda ชูเทคโนโลยีอย่าง Cruise Control Fly by Wire ระบบ Ride Modes มี สี่ รูปแบบคือ Tour Sport Rain และ Econ เพื่อปรับการตอบสนองคันเร่งการควบคุมแรงบิดและระบบ Traction Control ตามสภาพถนนหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อบลูทูธเสริมระบบนำทางในตัวและช่อง ยู เอส บี ชาร์จอุปกรณ์รุ่นทัวร์ยังมีฟังก์ชัน Electric Screen ใช้งานง่ายด้วยการควบคุมไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันจดจำตำแหน่งล่าสุดเมื่อปิดสวิตช์ การออกแบบให้ความสำคัญกับความสะดวกและความปลอดภัยอย่างมาก ตัวถังขนาดใหญ่รับลอมาดีโดย Honda ใส่ท่อไอเสียแบบ Twin Valve ช่วยลดความร้อนโดยไม่รบกวนขาผู้ขับ ระบบแอร์แบ็กในรุ่นพิเศษ Tour Airbag ยังคงให้ความปลอดภัยเพิ่มเติมสะดวกสบายด้วยที่นั่งคนขี่และคนซ้อนแบบ Heated พร้อมที่พักขาและแอร์รถจัดเก็บของขนาดใหญ่ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบในกล่องด้านหลัง และระบบล็อกอัจฉริยะ Smart Key พร้อมไฟเลดสำหรับหาจุดจอดง่ายในที่มืด ในด้านสมรรถนะการขี่ Gold Wing โดดเด่นเรื่องน้ำหนักต่ำและจุดศูนย์ถ่วงต่ำช่วยให้ควบคุมรถได้